สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ทักทายสวัสดี
หนาคือโสมเลยวะ
เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาสะออนเพิ่นมาถิ่มอยู่ป่าก่อนเนาะพี่น้องมาสองคนนะตะกี้ว่าสิมากับซุมสาวดีมพร้อมเนาะซุเพิ่นค่าแล้วซุเพิ่นไปปลูกมันเนาะพี่น้องสแลก็เลยมากับสะออนซะเพราะก็เถิงได้นัดกันแล้วเนาะแต่งเครื่องแล้วก็มันก็เลยชวนสะออนมาสองคนเนาะก็มาบ่อนเก่ากับที่เคยมากับแม่แย่ปอกหั้นแหละเนาะตอนถ้าไปเยี่ยงอื่นก็มาได้หนีแหละเนาะพี่น้อง
ปลูกมัน
มาลุ้นกันเนาะเพราะว่าฝนตกแห้งขึ้นมาดอกกระเจียวมันคือสิออกหลายเนาะก็มาแต่เช้าเนี่ยย้านบ่ทันงัวเนาะ ป่ะพี่น้องสองสาวพาลุยป่าเด้อมื้อนี้จ้าอาสะออนมาถิ่มอยู่ป่าก่อน
หลังจากบ่บ่มาคือเต้งเลยพี่น้อง เฮิงแล้วพี่น้องบ่ได้มานะ
<laughs> พาสะออนมาออกกำลังกายก่อนพี่น้องเอ้ยมาเผาผลาญไขมันเพิ่นก่อน
ไปไป
ไปพี่น้องสะออนเพิ่นอำมีได้สะออน
มันบ่ใส่ดอกบ่เห็นหุง
น่ะเห็นบ่ว่าแล้ว
มันบ่เห็นหุงจังว่ามันมืดเลย
มันมืด
อย่าแล้วมันก็บ่ได้แดด ไกลหนทางบ่
เอ้ามันก็สอบหนทางข้างนั้นเนาะ บ่อนสูบน้ำก็จ้ะ
หาได้ดอกกระเจียว หาได้ดอกกระเจียวนะ
เขาฮอดป่าซะก่อน
ต้นหอดมัน
ก็จะว่าเห็ดปวกขาวออกเนาะพี่น้องแต่บ่รู้ว่าออกทางใดมียายป๊อกเพิ่นว่าแหนมเบิ่งไปนำแหน่เพิ่นว่านี่ข้างนี้อ่ะ มียายป๊อกว่าแหนมหานี่เด้อมียายป๊อกว่า
มันบังได้คนสิหาดอกกระเจียวได้อยู่
มันสิมานอยู่บ่
คอยนะที่ได้มื้อหนึ่งอันนี้โต๊ะมีบ่
อ้าวมันทันละลงฮอดบ่อนจุดมันบัดบ่อนมีก็มีเป็นจุ่ม
ไม่เสียงรถเนาะ
นี่พี่น้อง ดอกกระเจียว จุบ เอ้ ฝนตกค่ะมันเนาะขี้ดินก็สิโอบมันแน่ โอ้ดอกนี่ จนสิเฒ่าแล้วพี่น้องดอกนี้ มันจนบานฝนตกห่ำมา
อืม
สะอ่อนเพิ่นพอแล้ว เฮ็ดดอกนี้แซ่บผู้ <laughs> อย่าว่าเอาว่าโคตรคือกันเด้อ
เดี๋ยวแล้วนี่
เอ้
อืม
พี่มาเอาดอกจุ่มๆ
ปานเออจ้ะ
นี่เห็นบ่สองดอกพู้น เอาดอกนี้ไป
เธอดอกที่สองเห็นแต่ดอกเดียว
เด้พู้ทางหน้าสามดอกพู้ จุ่มๆ โอ้ยอย่าไปซับคือซับเห็ดปวก
กึกกึกอุ้ยเสียงงู
ซับไกลๆก็ได้งัวมันขึ้นมาถ้าเบิ่งรถมาเป็นฝูง
มันบอกว่า
ซับแห้งซับไกลๆเออ
อืม อืมอืม
ง่ายขึ้นโลด
เอาบดโคนนี้เลย
เบิดโคตรมาเลยนี่
ไอ้ซะเลยซับเด้อมือไม้ซับบางที
มันแน่ซูมเด้อ เดี๋ยวคือเห็ดปวก
ป๊าดพี่น้องเลย
มีปวกพร้อมได้น่ะ
เอาเลยเบิ่งฟังเสียงซับพี่น้อง
นี่ เบิดโคนมัน
นี่
มันก็เป็นคล้ายๆแบบดอกคาป่า
อุ้ยฟังเสียงซับม่วนๆพี่น้อง
จุ่มๆ เนี่ยฮะ
ย่างเลาะกันพี่น้อง
มันแน่ฮะอีกดิ มันมีเสียไป มือกล่องนะเศร้าหรือเศร้าเป็นวะมือ
มือกองกระติดวัดบ่
อืม อีกสอง
ย่างเลาะไปเลาะมาแถวนี้บ่
ย่างเกี่ยวไปนี่นี่ละอืมมันจะคอยหาไป มันแหนมเรื่องบ่อยากเห็นนะสำนักสำนัก
เสียงงัวมีงัวมาแล้วงัวมันกินแล้วนะดอกกระเจียวเนาะ
มันนะ กินและดอกบานไม่เห็นดอกจริงมันไม่เห็นดอกจริง
พี่น้อง
นี่ ใช่ใช่นี่นี่ยายนี่ เห็นบอกค่ะบ่เห็น นี่
อืมพี่น้อง
เห็นว่าตอนนี้มันกำลังออกมา
ครับเลย
ตัวนี้บ่เอาก็ยางมันใหญ่ซะ เอาเบิดโคนมา
เอา
เอาเบิดโคนมันได้เห็ดนี่ เด้ เล่งหาอีกก่อน เสียงงัวขึ้นมาเลย โบโบขึ้นมาแล้วเนี่ย สวยเลยเด้มันก็ขึ้นมา ตอนนี้แห้งสามดอกเลยพี่น้อง เป็นจุ นี่ เอาดอกนี้ก่อนตอนนี้มันอยากบานละ มันอยู่ในตอไม้ นี่เนาะตอนนี้ดอกจูม เสลียงขา ขาดต่อไม้ มีอยู่มันก็มีเป็นบางบอนบางจูคือกัน พี่น้อง นี่ ใส่ถุงยาง มีป๊อกเอาถุงยางให้แสลงมือเป็นเปลี่ยนละ แนมหาดีๆเด้อ ขี้ดินโอบมันเด้แนมบ่อยากเห็นเด้อ่อน ดอกนี้แห้งจุ่มพี่น้อง โอ้โหซับถึงต่อนะต่อใหม่ มันเป็นแบบต่อไหลเนี่ย นี่พี่น้อง โอ้ดอกนี้จุ่มแห้งเลย นี่ นี่พี่น้องงัวเหยียบมันแบบว่าพ้นตกห้ามนั้นบ่ค่อยเห็นดอกมันในขี้ดินโอบมันเนาะน้ำไหลขี้ดินโอบมัน นี่สะอ่อนเพิ่นบ่เห็นสะอ่อนดูนะเพิ่นหากับหมาเนาะพี่น้อง โอ้โหเอาเบิดฮะเพิ่นน่ะ ฮะก็เคยมาเก็บดอกกระเจียวสะอ่อนว่า ต่อด้วยดอกนี้จ้า นี่ อู้นี่เบิ่ง นี่เนาะ งานครูกับมาเด้อจ้านี่ สาวอ่อนเพิ่นว่าดอกจูมเพิ่นบ่ค่อยเห็นเพิ่นว่าตาเพิ่นบ่ดีเพิ่นว่า <laughs> สองสาวเข้าป่ามัน นี่พี่น้อง อืมดอกจูม ทุ่งยางเมียปอกเอาทุ่งใหญ่ไปได้ให้ ต่างสิได้หลายพี่น้อง งัวมันเหยียบอ่อนเอิ้นบ่เห็นดอกจูมจ้ะ ป้าในดอกนี้ที่มาจูมคักแท้หากระโพดนี่ นี่พี่น้อง นี่สิซับ อุ้ย มันถือตอนหยาไล่นะพี่น้อง จูมจูม ตัวนี้ห้ากระโพด อันนี้ไหม ฮะ เอ้าก็จะเอาไปให้ก็จะเอาเนาะกับนี่ก็จะขี่รถไถไปให้ นี่พี่น้อง นี่เนาะ สะอ่อนเพิ่นว่าดอกจูมเพิ่นบ่ค่อยเห็น
ดอกจูมคือจูมแบบจูมแบบเคี้ยวเลยนะ
โตก่ายเฮ็ดก่ายเฮ็ดแบบว่าก่ายดอกกระเจียวอ่อนเอ้ยพวกเนี้ยดอกใหญ่ๆน่ะ นี่ นี่เนาะพี่น้อง
แม่ไปขนาดแม่มองตัวไกลๆก็แม่เป็นเมฆเลยเหรอ
ถ้าต้องเร่งคักๆค่อยๆ ไปไวบ่ได้บ่เห็นได้ขี้ดินโอบมัน ใส่ถุง <laughs> ย่างเก็บไปงูมาสามลบอยู่ห่ะ นี่มาดอกนี้อีก เออแบบนั้นแหละ นี่ โอ้โหพี่น้อง งานครูอีกแล้วเด้อพี่น้อง ดอกจุ๊บจุ่ม สะอ่อนเพิ่นบ่เห็นดอกจุ่มเพิ่นว่าเอาแต่ดอกบานพ่อเพิ่นว่า สะแหลเอาเองดอกจุ่มนะ
เขาจูมแบบแป้งได้อันป้ายแดงนั่นยังเห็นอยู่
เก็บไปน้ำกันเรื่อยๆนะพี่น้อง โอ้เสียงหมากกะแลงงัวป้องป้อง นี่ สอนว่าค่ะดอกมันเป็นแดงๆมันนี่แนมเห็นอยู่เพิ่นว่าเห็นบ่พี่น้องฝนตกให้มันขี้ดินโอบมัน นี่ ดอกนี้แห้งจูบพี่น้อง จุ่มจุ่มน้อยอยู่แต่จุ่มเด้อพี่น้อง ดอกนี้ก็สิหุ่นดีเปรียบเทียบใส่สะแหลเลยพี่น้อง นี่ เจ้าคือมะลิแท้น้อดอกนี้นะพี่น้องนะโอ้ยคือสิซับหญ้าแท้อยู่ไกลอันพุ่มหญ้า นี่ มาเลาะเสียมเฮาคือเก่า ถือเสียมมาสำบายกว่ามีดอยู่ มีแต่ดอกจุ่มๆ งัวก็เริ่มไก่เข้ามาหอดละ สวยแล้วเด้พี่น้อง ดอกน้อยๆนี่แห้งจุ่มพี่น้อง ดอกน้อยๆก็ซับมวนคือซับเห็ดปวกจุ่มได้ได้ ใส่ถุง งัวก็หลายหลายพี่น้องมื้อนะ หาดอกกระเจียวแข่งกันกับงัว สะอ่อนอยู่เจได้วะ เอาสะอ่อนมาถิ่มปลา เนี่ย <laughs> อยู่ทางหลังบ่ มันในงัวนะพี่น้อง มีบ่ทางนั้นน่ะ <laughs> หนาจะเป็นเรียกคือดำ
ไปพาเพีย ไปพาใหม่แท่นี้พะจ๊ะ
<laughs> แต่พาบอลไฟใหม่มาจาก ดอกอวบๆนะเนี่ย เอ้
มือไหม
บู บูจักดอกกระเจียวดอกจูบมาเห็นเลยสะอ่อนเนี่ยพี่น้องเอ้
ดอกจุ่มพี่แหละจะดอกแบบนี้ใช่
ย <laughs> กินมาดู
อะดอกจุ่มแหละแต่แบบนี้
กับแบบนี้แล้วงาม <laughs> กินเสีย
บ่เสียดอกมือเลย
<laughs>
จุ่มจุ่ม
ดอกนี้แห้งจุ่มๆแล้ว ผักซับจุบนี่ สะอ่อนเพิ่นมักดอกบ้าน <laughs> ขึ้นหอดหากอดโคน มาดอกนี้อีกพี่น้องสีชมพู โอ้ย ต่อ พี่น้อง โอ้ย ต่อแล้วซับเนี่ยแค่ดอกนี่ อะไรมันอยู่ในตอไม้ได้หนึ่งนะ อะไรพี่น้อง ตอไม้ <laughs> จับอยู่จุบจุบกับว่าขาด โอ้ มันอยู่ไกลตอไม้ เก็บไปเรื่อยๆจ้า ของหันขาดตอไม้ซับบางบอนกับซับเนี่ยนะพี่น้องเห็นว่าอยู่ในตอไม้ เนี่ยเขาก็จะเอิ้นหญ้าเผ็ดบ่พี่น้อง หรือหญ้าอะไรปลาไหลก็จะเอิ้น ดอกนี้บานแล้วพี่น้อง นี่ มันบานแล้วเนาะ มาดอกนี้ จุ่มบานเอาเบิด จูมบานอำเภอเนาะ งานครูก็มีอีกแล้วเนาะพี่น้อง สะอ่อนเพิ่นกาย <laughs> ย่างกายสะอ่อนนี่ นี่พาสะอ่อนเพิ่นมาออกกำลังกายเนาะพี่น้อง เผาผลาญไขมันโอ้โหขึ้นเบิดโคน ขึ้นเบิดหักเบิดโคน พี่น้อง ล่าสุดออกมาเด้อเมื่อยแล้วสะอ่อนว่า ก็ได้พ่ออันลวก
โอ้ยพอหนูนะครับนึง
แจวหนึ่ง เออขาบหนึ่ง
โอ้ยกินได้สองขาไปแล้ว
สะอ่อน อันนี้ของสะอ่อน
เนี่ยนะ
ถามว่าสะอ่อนมีแต่ดอกอวบๆได้พี่น้อง
มีเถอะมีมันได้แต่เท่านี้
ของสะแหล
มันซับอันนี้
เมื่อยละพาเพิ่นมาย่างละลายไขมันจังหน่อย
อะไรคะมันเนี่ยไม่ใช่มีแต่เห่าอีกแล้ว
<laughs> คือมิดเนาะ
มีมีพี่น้องอ่ะ
เอ้เมื่อ เก็บเครื่องเก็บของ
กลับบ้านนะ
กลับบ้าน
กลับบ้านกลับส่องเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ไปพี่น้องเมื่อ มาออกกำลังกายมาพอแบบว่า บ่อยู่เฮือนละละบ่หายใจถิ่มละละเนาะพี่น้อง เมื่อก่อนจ้าเมื่อก่อนจ้าสำหรับคลิปนี้เจ้าแหล่สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเป็นซุปเปอร์เด้สิขับรถเมื่อก่อนไปพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็พากันเข้าแต่ป่าเนาะ ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้
เนี่ยก็หาเฮ็ดแหละพี่น้อง
เฮ็ดปวกกำลังเริ่มออกพี่น้องเฮ็ดปวกกันขาวนะ <laughs> อ้าวบ่เห็นหันหลอกไปอยู่แค่นั้นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้า
มันทำคือบ่เห็น